แฮ่แฮ่สวัสดีครับ เรามาพบกับเกรียน part 2ครับ เช่นเคยครับ กับที่บอกไว้ครับ เราจะมาเกรียนรถไอ้เหี้ยนี่กันครับ เห็นรถแม่งรวยครับปล้นแม่งเลย เนี่ยใช่ไหมครับ เห็นสมมติเห็นคนไอ้เนี่ยครับ เดินอยู่ครับ ไม่ต้องกลัวครับ ยิงแม่งเลยไอ้สัตว์ จะกลัวกระทาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยทำไมรถไม่ไป นี่พุ่งเลย พุ่งหลาเลยครับพุ่งหลา โอ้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 เหี้ยไม่ยอมเบรกเหี้ยรถกากเกิน ไปแต่งรถกันครับ อย่างงนะครับว่าทำไมผมถึงแต่งรถตรงนี้ได้ เป็นเพราะคีโอครับ เอ้ยคีโอดิ เอาเฮียไม่ต้องมาแต่งมั้งครับ แจกล็อกกี้ครับ ถึงเวลาขายเกมไม่ต้องขายครับ เฮ้ยรถกากครับโคตร ใครจะบวกจะบวกกับกูเหรอ เห็นแม่งอยู่ครับทำไม่ไหวครับ เฮ้ยควย ควยอะไร สู้เหรอมึงมีมีดเหรอมีดเหรอ มีดกูก็เก็บครับ ทำไมมึงอ่ะมีอะไรมีแต่ตัวโหกะหรี่ กะหรี่จริงๆกูจัดให้ ไฟมึงคิดเสียอะไรเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยนี่เกย์ช่วยสัตว์เห็นเมื่อวานเดินจับมือกันอยู่ไอ้เหี้ยกูแทงเลยแอะ ที่อย่างงี้กูแทงเสือกไม่ร้องไหนมาแทงตูดเลยแทงตูดแทงตูดแทงตูดไม่ร้องครับตายเลยอ้าวคู่เกมมาแล้วเก๊กนะมึงเก๊กนะไอ้สัตว์เสียบตูด เสียบตูด นะครับ ไอ้แท็กซี่ก็โหกูเห็นเมื่อวานนี้ก็ด่ากูจังเลยเนี่ยกลัวปืนจ่อน้ำกูยิงเลยนะครับ เพื่อเรากันต่อนะครับ เราจะไปเกียนกันเรื่อยๆนะครับ ไม่สัตว์ตูดกูยับเยินเลยตูดรถนะครับไม่ใช่ตูดเกม ตูดใน GTA วู้ ครับ เดินกันเยอะใช่ไหมพ่อแม่บอกให้กลับบ้านไม่กลับนี่กูชนซะเลยนะครับ เงินเยอะนะมึงเงินเยอะนี่กูชนปิวหมดอะ นี่นะครับมันก็เนี่ย เราจะเกียนกันไปเรื่อยๆเกียนจนรถพังนะครับ แล้วอ่ะต้องเกียนไปเรื่อยๆนะครับ1ดาวจนได้เลย โอ้บีบแต่ใส่กูเดี๋ยวมึงโดนนะครับ ทีแรกนะครับโอ้ยโอ้ยสัตว์ตำรวจขวดตำรวจมาครับ2ดาว2ดาว มาเหอะตำรวจอะขวดตำรวจไม่กลัว บอกแล้วเดี๋ยวกูโทรเรียกพ่อ เฮ้ยเฮียพ่อไม่รับ เฮ้ย เฮ้ย นี่เป็นไงพ่อกูรับแล้วตำรวจทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้กูบอกแล้วไอ้เหี้ย ขวดตำรวจเนี่ยกูไม่ชอบจริงๆเลย กูโทรเรียกพ่อหายหมดเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยใครจะบอกกูมาดิขวดตำรวจเหรอขวดตำรวจเหรอไอ้เหี้ยกูท้าให้ไปฟ้องเลยเหี้ย ไอ้สัตว์ อ้าว ทำไมมันแหลกอย่างเงี้ย อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอายาแหลกยาแหลก อ้าวขวดตำรวจมาพอดีกูชนแม่งเลย แอบอุ้ยอ้าวขวดตำรวจเหี้ยมึงชนเขาได้ไงเนี่ยฮะขวดตำรวจขวดตำรวจเหี้ย วายนะครับขวดตำรวจเหี้ย วันนี้เราจะไปมุ่งสู่ดวงจันทร์นะครับ อีกกี่ปีกูจะถึงครับอ้าว เหี้ย ไอ้ขวดตำรวจเหี้ยวันนี้กูมาฆ่ามึงหอเหิน วู้ขวดตำรวจเฮ้ยเหี้ยตกน้ำตำรวจช่วยด้วยขวดตำรวจอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจตำรวจไม่ดีตำรวจ แน่โชคดีหลบทันนะมึง เด็กเซอร์ตาเซอร์ไอ้เหี้ย ไปฟ้องไปขวดตำรวจเนี่ยว่ากูชนตูดมึง นะครับ เราขอจบการเกรียน GTA Part 2เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาเกรียนแม่งอีกครับท่านผู้ชม ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ